เยอะจริงๆครับเมนู แค่นี้ครับครึ่งเดียวพอครับ <laughs> เยอะมาก เจียวร้อนด้วย ครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ลาบเป็ดพระราม4ครับผม เดี๋ยวลองถ่ายชื่อร้านก่อน ไอ้ถนนอยู่นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม เข้ามาก็เป็นประมาณนี้เลย
ร้านก็สวยนะ ลาบเป็ด พระรามสี่
ตอนนี้เราอยู่ที่
ร้านลาบเป็ดพระรามสี่
กรุงเทพมหานคร วันนี้เขาเรียกเขต อะไรนะ
พระโขนง
คลองเตยอ่ะ <laughs> ก็เปิดร้านนี้ จะเปิด 11 โมงปิด 5 ทุ่ม ร้านนี้ดั้งเดิมนะฮะลาบเป็ดพระราม4เปิดมานานมากแล้วฮะ แต่ก่อนนะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางคลองเตยฮะแต่ถ้าอยู่ถนนฝั่งนู้นจะมุ่งหน้าไปทาง แยก คลองเตยแยกคลองตันนะพระโขนง ออกทางบางนา โอเคครับเมนูมาแล้วครับสั่งวันนี้ มาไม่เยอะครับ นี่ก็จะ 5 ทุ่มนะ อันนี้เป็นลาบเป็ดนะ ลาบเป็ด รสชาติน่าจะ ที่นี่รสจัดนะตรงรส สั่งได้ครับรสเอารสไหนนะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูนะ ใช้ตะเกียบก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมลาบเป็ดดูนะครับ เอามาอีกแล้วครับนั่นส่งน้ำจิ้มฮะ อันนี้เธอสั่งเมนูอะไรมานะมาบ้างนะ
แจ่วฮ้อน
สั่งแจ่วฮ้อนมาใช่ไหมนี่คือเครื่องเคียงเขานะฮะ คนอีสานนะชอบกินแจ่วฮ้อนนะครับ มาแล้วครับ ให้เยอะเนี่ย เต็มคาราเบลเลย น้ำจิ้มก็มีหลายรสนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองผมขออนุญาตใช้ช้อนดีกว่า เอาเลยแล้วกันครับผมชิมลาบเป็ดก่อนครับเธอลองนี่ ผมขออนุญาต คำโตๆเลยนะครับ
ด้วย
คราวนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะกระเทียมเหรอ ไม่เอาลูกโดดนะ <laughs> เผ็ดเผ็ดเอาครับเอา ลองดูครับ
ได้ไหม น่าจะได้ ครับ
น้องมาเสิร์ฟหม้อกระทะทองแดงพอดี <laughs> อร่อยนะครับผม อันนี้อร่อยครับ ลาบเป็ดนี่อร่อยมาก รสชาติกลางๆ ก็จัดอยู่อะถือว่าโอเค กินต้องกินไก่นี่ครับ กะหล่ำ สารพัดผักครับใส่เพื่อสุขภาพ จะคล้ายชาบูอะคล้ายๆกันสุกี้ เป็นสมุนไพรนะ อันนี้ก็ลองชิมเนื้อสดๆดู
หมูนะหมู
อันนี้หมูนะไม่ใช่เนื้อนะหมู นะแล้วจิ้มร้อนๆดูครับ น้ำร้อนนะฮะลงไปนี่น่าจะขาวเลยครับเมื่อกี้ยังแดงๆนะ โอ้โห สะดุ้งเหรอ หมูสะดุ้งครับ เรามาจิ้มกับตัว จิ้มมันมีสองรสนะฮะ เอานี่ก่อนแล้วกันครับ อันนี้น้ำจิ้มอะไรนะ
แจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วนะครับมีข้าวคั่วด้วยครับ อร่อยอร่อยครับ สัมผัสลิ้นนี่อร่อยมาก กลมกล่อมนะ เนื้อก็สดนะ แต่นี่อร่อยครับผม ลาบเป็ด ร้อนนะครับร้อน กินกับตอนฤดูหนาวนี่น่าจะเข้ากันครับคลายหนาวดี
ยัง
มาอีกแล้วครับเมนู
มาได้เยอะ
น้องก็มาเสิร์ฟอีกแล้วครับ อันนี้ยำทะเลนะ
ยำรวมมิตรเกษตร
ยำรวมมิตรเกษตรโอ้ยำรวมมิตรเกษตรฮะ ลาบเป็ดพระราม4ครับจัดทำเสนอเลย มันจะมีกุ้ง รวมหลายๆอย่างครับ ยำ รวมมิตรเกษตร ลองชิมครับชิมเบิง เอาเป็นขอจะเป็นตะเกียบแล้วกันนะครับอันนี้ ไม่ต้องเลือกครับตรงไหนก็อร่อยหมดแล้วครับ เหงื่อแตกแล้วปลาเกนแตกแล้วครับปลาเกนไหลแล้วครับ ชิมเบิง ร้อน หวานผัก อันนี้จะเป็นตับ ผมจะจิ้มอันนี้บ้าง น้ำจิ้มเหมือนคล้ายๆกับน้ำจิ้มสุกี้ ใช้ตะเกียบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อร่อย ถึงว่าคนมากินร้านนี้เยอะ นะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องแล้วดูกันยาวๆไปเลยครับ แป๊บนึง โอเค
เอาไหม ผ่อนก็ได้นะ
ไม่ทันไรครับเหงื่อแตกแล้ว ควันท่วมเลยครับ ร้านนี้เปิดมานานนะ ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ก็ จะเป็น10 ปีแล้ว
ไม่ค่อยได้มากิน
แต่ก่อนจะอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน ลาบเป็ดพระราม4ที่เด็ดเลยครับ กินตั้งแต่ลูกตัวเล็กอะนี่ลูกเป็นสาวมาแล้ว นี่อร่อย ลาบเป็ด มีทั้งลูกโดดมีทั้งกระเทียม น้ำจิ้มแจ่วอีสานนี่สุดยอดครับ หอมข้าวคั่วมาก คิดเปิดเมนูมีเยอะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ถ้าใครผ่านมากรุงเทพนะแล้วผ่านเส้นพระราม4นะ พิมพ์ Google แบบว่าลาบเป็ดพระราม4โหที่จอดรถกว้างขวางมาก ลองดูครับ ความสุขครับความสุข อันนี้ก็อร่อยนะครับ กุ้งเน้นๆเลยครับ ผมลองชิม เอาแบบเต็มๆเลย คำใหญ่ๆโตๆเลยครับ เอาให้รู้ไปเดี๋ยวมาไม่ถึง เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดตอนกินเสร็จเลยนะครับ ไม่ไหวแล้วครับจะไปหาน้ำล้างหน้าก่อนครับ ทั้งร้อนทั้งเผ็ด <laughs>
นะ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บหลาย
ปลากระพง
คักเนาะแหมภาษาอีสานเรียกคักเนาะคักเนาะแปลว่าอะไรอ่ะ
แหละสุดยอดละ
สุดยอดแล้ว <laughs> กินอันนี้จีนนะจีนปนไทยแล้วก็จีนปนลาวด้วย
อ่า
<laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองกุ้งหน่อยครับ ทั้งตัวเลยครับ
ปลาหมึกเธอสุกแล้วใช่
กึดๆครับปลาหมึกสดมาก เอาละครับ เอาผม เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ไปไหนบอกต่อนะครับ เรียบร้อยครับ อร่อยไหม
สแกน สแกน
เป็นที่เรียบร้อยครับผม น้ำจิ้มนี่อร่อยมากครับ หมดทุกอย่างครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายร้านหน่อยนะครับ เนี่ย เยอะจริงๆครับเมนู แค่นี้ครับครึ่งเดียวพอครับ <laughs> เยอะมาก เจียวร้อนด้วย ครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ลาบเป็ดพระราม4ครับผม เดี๋ยวลองถ่ายชื่อร้านก่อน ไอ้ถนนอยู่นี่ครับ มาเนี่ยครับผม เข้ามาก็เป็นประมาณนี้เลย